อปปรครับ ไม่จำว่าพอเรียกข้าพเจ้ามาตุระอันนึงอันใดพระเจ้าค่ะคืออย่างนี้ได้ปูนที่อยากจะถามนายปูนสักนิดหนึ่งนายปูนนะ เราเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองอยากจะถามว่าในพระนครไพศาลีของเราในตอนนี้เนี่ยประชาชนประสบนิกรเป็นยังไงมั่งประชาชนอยู่ดีกินดีไม่ได้ปูนอ๋อประชาชนอยู่ดีกินดีครับ ประชาชนในนครไซบุรีพระเจ้าค่ะประชาชนอยู่ดีกินดีแต่ว่าติดอยู่นิดเดียวครับทำไมเหรอลำบากพระเจ้าค่ะเอา นี่บอกว่าสบายดีแล้วทำไมถึงลำบากเหนื่อยพระเจ้าค่ะทำไมเหรอเครียด เครียดอะไรอ๋อหมอปอต้องคิดกันครับตั้งแต่โควิด สิบเก้า มีมาคิดเลยหมอปอครับทำไมเหรออ๋อมันเปลี่ยนไปหมดครับ เปลี่ยนไปหมดครับเปลี่ยนหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจวัตรประจำวันกิจวัตรประจำวันครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแม่ค้าแม่ขายนี่น้องตั้มแม่ค้ากันตอนโควิดมาปนี้ใกล้ไม่ได้เลย นี่เห็นไหมตอนนี้ว่าคลายขี้คลายลงไปแล้ว นี่แม่ค้าก็กลับมาใกล้กันได้แล้ว เพราะอย่างนั้นนายปูนพระเจ้าค่ะปัญหาประชาชนเป็นยังไงมั่งตอนนี้อ๋อปัญหาประชาชนในนครไพศาลีถ้ารู้จริงๆแล้วมั่งพอกับประชาชนอยู่กันอย่างสบายครับอยู่กันอย่างสบายครับแต่นั้นไปแล่เพื่อนบ้านกับเพื่อนบ้านพระเจ้าค่ะใครแล้วนายปูนเพื่อนบ้านประเทศไทยพระเจ้าค่ะประเทศไทยพระเจ้าค่ะทำไมแล้วนายปูนอ๋อเอาแล่พระเจ้าค่ะมวยตายประเทศไทยกับตอนนี้เมนเขายุบสภาเรียบร้อยกำลังอีเลือกตั้งกำลังจะเลือกตั้งพระเจ้าค่ะอันแหละอย่านอนตับติดพี่น้องกับไปเลือกตั้งกันได้เลือกตั้งพระเจ้าค่ะปัญหามีแล้วปัญหาพระเจ้าค่ะมอปอปัญหาประเทศไทยปัญหาประเทศไทยพระเจ้าค่ะมีอะไรบ้างนายพูนเต้าจริงๆแล้วก็พระเจ้าแบ่งเป็นสามประเภทประเภท แบ่งเป็นสามประเภทพระเจ้าค่ะประเภทที่หนึ่งประเภทที่หนึ่งคือปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พระเจ้าค่ะเป็นยังไงบ้างนายพูนเริ่มเบาบางลงแล้วพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เริ่มเบาบางลงแล้วพระเจ้าค่ะสถานการณ์ประชากรเริ่มเบาบางลงแล้ว ประชากรเริ่มเบาบางพระเจ้าค่ะทำไมเหรอมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอะไรเหรอเรือใบวิ่งบนน้นพระเจ้าค่ะ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พระเจ้าค่ะเป็นยังไงมั่งนายปูนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อ๋อไม่ต้องคิดเรื่องมากม่อแม่ม่อปอกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เวลาพระสวดนี่แต้วสำนักช่องเขาปลุกแต้วนี้อ่าแต้วพระวัดแต้วที่ เวลาสวดกับพระพระสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่สวดเหมือนกันพระเจ้าค่ะ พระสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับพระแถวนี้เนี่ยเขาสวดไม่เหมือนกันพระเจ้าค่ะถ้าเป็นพระแถวนี้อ๋อถ้าเป็นพระแถวนี้เวลาก็ไหว้อ่าก็ไหว้หมายังว่ายังไงหมายัง มะยังกับต้องขึ้นกับว่าหมายังมะยังมะยัง คืนนี้เล่นนั่งกระทิงก็ไม่เตีย ยาสูบก็ห้าไม้แต่ได้ใจก้นหรือว่ากล่องติบรายๆสักช่องช่องก็ยังดี เหล้าแดงถ้าเมียต้องมาตีโรงนั่งถ้าได้เหล้าแดงร้อยแดงจดยังแซงส้มก็ได้ดีเจนซี่ก็ดีพร้อมด้วยโซดาน้ำแข็งด้วยสิพอลูกคูนี้ว่าต้องการอะไรนายพูนมันน่าเกลียดในวัดในว่าพูดเลยมั่งกับพวกว่าปีตูนได้ยิ่งมั่งไปเจ้าค่ะ <laughs> พวกได้กินเหล้าเจ้าปาบ อันนี้คือพระที่แถวเขาปลูกตรงนี้พระเจ้าค่ะและถ้าเป็นพระสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อ๋อพระสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เวลาก็ให้ยาตาก็ว่าปนี ว่ายังไงนายพูนก็ว่ายาถาวรีวหายาลาปริมาเลระเบิดเพตายองราชา จับเพติโยเผาวัดมัดโรเผาโรงเรียนระเบิดร่างรถไฟเฉียดคอพระบนปืนในค่ายผู้ตายนายตายจ่าเพียนก็ยังตายตายยังทั้งเพพระวันตุเต นี่คือพระสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พระเจ้าค่ะ นี่คือปัญหาที่หนึ่งปัญหาที่หนึ่งคือปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัญหาที่สองนายพูนปัญหาที่สองคือปัญหาทางการเมือง ปัญหาทางการเมืองพระเจ้าค่ะทำไมเหรออ๋อก็บอกแล้วครับบางคนชอบไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกับบางคนนั้นชอบเพื่อไทยบางคนชอบประชาธิปัตย์นะบางคนชอบอภิจิตรนะบางคนชอบโอ้และจริงครับบางคนชอบเรื่องบางคนชอบแดงอ่ะบางคนชอบเล่นแข่งบางคนชอบเล่ซีรีส์อ่ะบางคนนั้นชอบกินอ่าแม่กงอ่ะบางคนชอบกินเหล้าโรงอ่ะบางคนนั้นชอบกินดีเจนซี่อ่ะมันไม่เหมือนกันครับบางคนชอบกินกุ้งแม่น้ำบางคนชอบกินกุ้งก้อยอ่ะบางคนชอบกินหอยอ่ะนั่นแหละแต่ว่านายอ้วนน้อยเรามันชอบกินพอนายพูดครับ อันนี้ลาวจิตันเข้าใจครับ ลาวจิตันเข้าใจครับอันแหละครับเพราะว่ายังไงก็ต้อง ลาวจิตันเข้าใจทำไมเหรอเพราะว่านายอ้วนน้อยก็ยังยบเมียอยู่เลย พูดอะไรน่าเกลียด ใครเหรอเสียน้อยครับเสียน้อย ครับ เสียน้อยทิพมณีปัน คนนี้อยู่มาตันเนี่ย เป็นเสียกับเป็นเสียครับ โอ้บางคนมันชอบไม่เหมือนกันกับบางคนไม่ชอบไม่เหมือน การเมืองก็เหมือนกันไม่เจ้าค่ะก็บอกแล้วตาเล่งแล้วมันเป็นดาบสองคม ดาบสองคมโอ้หมอปอไม่ต้องคิดได้มากนี่เวลาห้าเชียงเหมือนกันแหละทำไมล่ะอ๋อใช่เวลาห้าเชียงก็บอกแล้วว่าสำเนียงหวานหวาน เวลาหาเสียงครับเวลาหาเสียงสำเนียงหวานหวานพี่น้องครับเลือกผมครับถ้าผมเข้าไปแล้วพี่น้องครับผมจะทำทุกอย่างทุกสิ่งอ่าทุกซอยถนนคอนกรีตหมดเลยครับ ถนนคอนกรีตอ๋อไม่ใช่ถนนคอนกรีตถนนคอนกรีตนายพูนนั่นแหละครับนักการเมืองเราเอาละครับพี่น้องครับเลือกผมครับผมดีตรงนั้นดีตรงนี้พอได้เสร็จทำไม ทำไมนายพูนไก่เตือนกับได้ยินแต่เสียงห้าตัวไม่ค่อยพบ เออนายพูนพูดก็ถูกเหมือนกันนายพูนนะแต่นักการเมืองที่ดีๆเขาก็มีกับดีกับนักการเมืองที่ดีๆก็มีกับคือนักการเมืองท้องถิ่นอ่าม่อมปอลองเล่นี่เมื่อผู้ใหญ่วัดเราวันนี้อ่านี่คนใจใหญ่ใจเติบ ผู้ใหญ่วัดนี่แหละครับเป็นคนใจใหญ่ใจเติบ มันแหละครับแกดูแลเต็มที่ ดูแลเต็มที่กับแกบอกเลยคืนนี้น้องแม่นเต็มที่ไปเลยน้องมาในสถานที่อ่าหมู่บ้านก้องผีหมู่ที่เพชรตรงนี้อ่าน้องเต็มที่ไปเลยถ้าน้องเต็มที่กับผีผีเต็มที่กับน้องอ่าเวลาน้องแสดงน้องไม่ต้องเป็นห่วงอ่าน้องอยากได้ได้น้องบอกกระติงหรือว่าจะเป็นเอ็มรอยยาสูบลาวหรือจะเป็นรางวัลใบร้อยใบพันใบห้าร้อยท่านผู้ใหญ่บอกไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงกับไม่ต้องเป็นห่วงจริงอะทำไมจ้ามตุ่มขลึงแล้วไม่เห็นสักเพลมเดียว <laughs> แกลืมหรือเปล่าลืมถึงป่านนี้แต่เออ ว่านี่คือนักการเมืองเลยที่ว่าผู้ใหญ่มีการเคลื่อนไหวมั้งแล้วไหม <laughs> เล่งเล่ปนันเล่นลกดุกร่อยๆผมเล่งเล่นนี่ผู้ใหญ่แต่ตัดตันเสือให้ผมเอาอะไรบ้าที่นายพูด <laughs> ปัญหาการเมืองปัญหาการเมือง ปัญหาการเมืองกับประเทศไทยปัญหาการเมืองประเทศไทยของเราถ้าเปรียบเสมือนรถก็รถคันหนึ่ง รถคันหนึ่งครับ แต่ว่ารถคันนี้ประชาชนเป็นเจ้าของประชาชนเป็นเจ้าของครับแต่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ขับรถคันนี้แล้วใครเป็นคนขับรถคันนี้นายกรัฐมนตรีครับนายกรัฐมนตรีครับใครเป็นคนเลือกประชาชนเลือกก็ไปครับก็เรียกว่าการเลือกแบบประชาธิปไตย ผู้นำครับผู้นำมีทั้งหมดกี่คนยี่สิบเก้าคนยี่สิบเก้าคนครับแต่ว่าที่ดูที่ดีๆที่ผู้นำดีๆมีแค่ไม่กี่คนมีใครมั่งนายปูนก็บอกแล้วครับผู้นำจะต้องรอบรู้เมืองคึกฤทธิ์ผู้นำจะต้องสุจริตเหมือนเปรมติลสุรานนท์ผู้นำจะต้องอดทนเหมือนบิ๊กจิ๋วผู้นำจะต้องพลิ้วเหมือนชาติชายผู้นำจะต้องกล้าตายเหมือนอนันต์ผู้นำจะต้องอารมณ์ขันเหมือนควงอภัยวงศ์ผู้นำจะต้องซื่อตรงเหมือนเสด็จธนรัตน์ผู้นำจะต้องหนุ่มนวลมัธยัสถ์เหมือนกับชวนหลีกภัยครับ ชวนหลีกภัยครับแม่ตาผมจอบนางหน้ากับตันชวนทำไมเหรออ๋อคิดดูปนนี้บนหิ้งปลาแต้วไหนแกไม่นับตื้อแกนับตื้อรูปนายชวนครับรูปนายชวนครับเป็ดคำที่มาจำทำน้ำถีไหว้นายชวน ทำอะไรนะน้ำตีกับไหวนายชวนวันนั้นจริงแล้วครับนายชวนไม่อยู่พอสอสอพักหมดกันครด รูปนายชวนเลือดเสกนึงมาเยากัน วันนี้คือปัญหาการเมืองปัญหาการเมืองครับและปัญหาที่สามปัญหาที่สามคือปัญหา ยาเสพติด ปัญหายาเสพติดครับทำไมเหรออ๋อปัญหายาเสพติดกับมอพอกับ เมื่อก่อนคิดดูว่า ไม่ว่าจะเป็นตมหรือกัญชาเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดกฎหมายครับตอนนี้นำตัวตมในถูกกฎหมายแล้วกัญชาก็ถูกกฎหมายแล้วแต่ว่ายังมีข้อบังคับมีข้อบังคับกับ นั่นเลยครับคิดดูปนี้แต่ว่าถ้าเรื่องปัญหายาเสพติดหมู่ที่แปดตรงนี้ไม่มีครับ ไม่มีครับเพราะว่าข้าพเจ้าก้าวมาตรงนี้ก็เขียนป้ายติดไว้เลยที่ปากทางเขียนว่ายังไงเขาปลูกรื่นร่มน้ำท่อมมากมี ประเพณีลักขี้ยางบ้าเหรอ ยาเสพติดไม่มีถึงมีผมก็ไม่แรง ยาเสพติดอย่าหนูเออน้องๆนู่นู่ที่อยู่นะโรงนั่งก็เหมือนกันแหละนั่นแหละลูกเออยาเสพติดนั่นอย่าเตียวกินอย่าเตียวไรอย่าเตียวไปเตียวลงอันแหละปอดตับไตใจพุงอ่าพ่อแม่นี่เลี้ยงดูมาตั้งเติบใหญ่อย่ากินก็ไปทำลายเรื่องยาเสพติด เพราะอย่างนั้นกับ ปัญหามันเยอะนายปูนปัญหาเยอะกับก็บอกแล้วคนเราเกิดมาในโลกนี้ตกมาเป็นทาสไปแล้วกันตกมาเป็นทาสกับทาสอะไรหรือนายปูนทาสก้องตัณหาครับตัณหากับองค์สมมาพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วว่ามนุษย์เราเกิดมานั้นมีอยู่สามกอกออะไรบ้างนายปูนหนึ่งกอเกียรติสองกอกาม อ่าสามอ่ากอกรรม เพราะอย่างนั้นครับ แล้วกอที่มากที่สุดคือกอกามครับ กอกามกับเขาเรียกว่ากิเลสหรือตัณหา ตัณหากับก็เรียกว่าตัณหามันเป็นยังไงนายปูนอ่ะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะบรรยายให้ฟังข้าพเจ้านี่เป็นตลกล่วงไปเจ้าค่ะถ้าพูดปนี้มันไม่นุกมันไม่ร้อยต้องจัดจังหวะเหมือนรำวงควายนู่ครับ เพราะอย่างนั้นครับเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าตัณหาป่าวุ่นผลงานเพลงนี้ของอาจารย์นรินทร์ลือชาศิลป์ บรมครูหนังตะลุงจังหวัดสุราษฎร์ธานีฟังผลงานเพลงนี้ครับตัณหาป่าวุ่นเสียงประมือสักครั้งครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว ลอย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  วุ่นวายมากมายปัญหานะ วุ่นวายละมากมายปัญหาโอ้ยมนุษย์เกิดมาไม่ว่าใครหนอ ตัณหาพระตันว่าความอยากอิ่มท้องอิ่มปากความอยากยังไม่พอ กลับไม่สิ้นสุดโลกมนุษย์เรานี่หลงกามโลกีสิ่งที่ลวงโลก อาตกเป็นทาสเพราะความมากตัวเดียว อาตกเป็นทาสเพราะความมากตัวเดียวอาทำตัวเป็นเกลียว ปูธรรมนูญเออ พอรู้เยี่ยวนั่นแหละนอเนี่ยคนเราเนี่ย มันต้องมาเป็นเนื้อว่างโจกเนี่ยมาบอกโอ้ยอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ อนิจจังละวัฏสังขาราอนะอนิจจังละวัฏสังขาราพระจันเทศนาวายุปนอพองนอ ก็โดดทีนี่ไม่ใช่โดดเติบเนื้อว่ากาโดกเปรียบมันบ่วงโกก็ ทำไมแต่พระสักบาต้องมาแตกว่าโลกอีเดียกตบาแตกแล้วหลวงพ่อ เคยมีข่าวคนเขาเล่าลือเคยมีข่าวคนเขาเล่าลือว่าเนื้อตายซะเด้อ ซ่อถอดจุกเออ เพื่อมันร้ายจริงนออย่างนั้นพระเจ้าค่ะ ไอ้เนื้อว่างโจกนี่แหละแกว่าเดียวแต่ว่าโจบกันนักหน้าโอ้ยอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ แปลกจริงไอ้ยิ่งแปลกใจจังนะ แปลกจริงยิ่งแปลกใจจังดูสำลีมนต์คลังฟังมามากแล้วนอ นั่นน่ะพอมันเต้าฝ่ามือเป็นหมื่นแสนยอมตื้อตามตื้อตามงอน มีแล้วไม่แคล้วหาใหม่บ้านเล็กบ้านใหญ่ ไม่รู้จักพ่อ อาจารย์เจ้าโชไม่รู้จบสิ้น อาจารย์เจ้าโชไม่รู้จบสิ้นอลองเอาเองเอาเว เสียหน่อยเออแต้มยังมิ้นลาวนอ ร้อยขนาดมิ้นเลยยังจอบกันอยู่เลยจริงละนายปูนร้อยร้อย บางคนละอยู่จนแก่จนเฒ่านะ บางคนละอยู่จนแต่จนเฒ่าไอ้อยากได้เมียสาวเฝ้าพะนาวโอ้พะนอ แก่เพียงไว้หัวใจยังสู้นกเขายังจุกรูควายยุงยังชาบอยู่นอ บางรายหัวใจวายคาอกเหมือนมวยโดนนอกไม่ถึงยกก็คลอกคลอ บางคนได้คลอกจนหมดตัว บางคนได้คลอกจนหมดตัวรู้สึกได้ว่าโจ พี่ตูนบอกว่าเลือดแต่หัวครับพอพอนายพูนนายพูนในวัดในวานายพูนนะมันน่าเกลียดร้อนนั่นจะมอมผมไม่ปิดปากนะว่านึกว่านี่ลุย เออนี่นายพูนพระเจ้าค่ะ ฉันมีเรื่องให้นายพูนไปประกาศข่าว ว่าฟ้าชายเทพกรอยู่ที่ไหนกลับสู่พระนครโดยด่วน ตอนนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่รอคอยการกลับมาให้ข้าพเจ้าไปประกาศข่าวถูกต้องนายพูนไม่จับไปตอนไหนกับไปวันนี้และก็เดี๋ยวนี้นะประกาศข่าววิทยุโทรทัศน์อัดแผ่นเสียงฟ้าชายเทพกรอยู่ที่ไหนกลับสู่พระนครโดยด่วนพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าจะทำตามกระแสรับสั่งไปพระนางพักผ่อน รอลูกชาย เทพกรกลับมาไปกระทุนกระหม่อมอันนั้นเป็นหน้าที่ของเราในการที่จะต้องประกาศก้าวฮะวิทยุตัวตัดอัดเป็นเสียงเดินไปเรื่อยๆอันแหละเจอเคยตามบ้านผู้ใหญ่ไปต่างไหนฮะไม่รู้ว่าบ้านผู้ใหญ่วัดไปต่างไหนอันเลยได้ไปบอกแกว่าไปประกาศก้าวไอ้อิดว่าว่าใจเทพกรอยู่ที่ไหนอันนี้ให้ประกาศก้าวไอ้กลับสู่พระนครโดยด่วนเจอเคยคอยตามเดินแหละราไปเลย เดินมาโอ้ตรงนี้ก็มีงานมีการ วัดตำเก้าปุกตรงนี้จำหนักจงโอ้มีนางรำวงโอ้อยู่ช่วยช่วยเพื่อแม่ค้าแม่ขายก็ตั้งเยอะโอ้ ที่ในตั้มมีพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไปสักการะกันได้พี่น้องครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับบริจาคให้กับวัดกับว่าอันนี้ครับเดินทางลาลามาสกิดเพื่อเจอใครพอได้ตามกันสกิดว่าท่านี่วิทยุไปทางไหน อันนี้เออเดินไปเลยแหละ นาวาจีเน้นใจม่วง วัดเดียเบา ไอ้เบาเราอยากจะตามวัดตานี่วิทยุไปทางไหน บ้านผู้ใหญ่วัดไปทางไหน ไอ้เบารู้ไหมแว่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 ช่วย เจอเลยไม่เจอเจอใบกันแล้ว อยากจะตามตานี่วิทยุไปทางไหนแว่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 โรยก็ไปแล้ว ไอ้เบาแว่กูอยากจะตามว่าผมมึงกันไปไหนแว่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  ไอ้ไรวะกูอยากตามว่าแม่มึงกันไปไหนอ๋อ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 อะไรวะ ไอ้เบากูอยากตามตานี่วิทยุไปทางไหนแว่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 มึงบายเออครับ บายเออครับ จัดพี่กันเดินมาแล้วอีกคนหนึ่งแล้วแล้วมาทางนี้ก็ได้เบ้ามาทางนี้ก็ได้เบ้า มาทางนี้ก่อน เมาคีราจัดเมาคีราจัด ทังแจกันจังแจกันจะลักกันมาก็มาหมดจะลักกันมาเอามาหมดมันขาวัวมันขาควาย แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างแล้วก็แปลงร่าง แปลงร่างเป็นไรแปลงร่างเป็นกูนี่แหละ ว่าว่าว่าดีครับว่าดีเบาครับ ว่ากูตามมึงว่าตานี่วิทยุไปทางไหนเอาแล้วจนรู้เพื่อว่าผมชื่อเบาลูกเอา ว่ากูดมโมนี่เอากันดมเจอโตก็ดมต่างโตเลย ก็ดีก็ก็ดีก็พวกกูพวกกูเอ้า บายตายโอ่งแล้ว อีตามว่าตานี่วิทยุไปทางไหนอ๋อจ้าเดียวเออ อีไปจำแย่อีไปประกาศเก้าว่าควาใจเทพกรอยู่ที่ไหนกับทุพนครโดยด่วนอ๋อไปไปชาลีวิทยุเอออ่าแล้วมึงไอ้บ้านอยู่ตรงไหนนี่เนี่ยอยู่เขาปุกตรงเนี้ยอยู่เขาปุกครับอยู่โรงเรียนปอไหนแล้วปอจ้องปอจ้องครับเรียนดีเออดีกูตบตายเดี๋ยวเดียวทำตัวอย่าเอิดไอ้บ้าเออเป็นเด็กเป็นเล็กเข้าใจไหมอย่าทำตัวเหมือนจักรยานไอ้ได้แล้วทำตัวเหมือนจักรยานหน้าทีบเลยอ๋อว่าผมเป็นตัวเจ้าจักรยานเดินก็เหมือนปลาอ่อนใช่หน้าเชียงไงเฮ้ยกูเชียงกินน้ำเจ้เลยโอ้เออจริงเว้ยเบานี้กูตบเจ้เลยไปโรมาตานีวิทยุไปทางไหนเอากระดมเจือตู้กระดมทางต่อเลยช่วยจริงกูขนาดนั้นเดี๋ยวพลำแล้วทีนี้ว่าท่านีวิทยุไปทางไหนเหนื่อยก็เหนื่อยไม่เอ้ยจัดเพลียโอ้ไอ้ยาไอ้ยาเนี่ยคนเกณฑ์มันดวงดีพบเบียร์สิบบาทออกคว้าโซดากันแล้วอ๋อแม่เอ้ยโอเลราชโนราชวัตงอนนี้ราชวัตราชโนนิราชวัตกราชินีนาถที่มาเคารพพระจอมภพทำหน้าที่โอในควายบริหารรับสั่งเสร็จมาปลาลอบลมนงแครนโยว่ามันเธอไม่ตรงโอสามองในชีวิตธรรมดาชีวิตคนนี้มีพ้นปรากฏไว้กำกำหนดมีมากมายมีกันหลายวิธีรับสั่งเสร็จมาปลาลอบปลอบนงแครนอยู่ที่แปลงมานีแล้วตั้งสักทีพระนคร โอ้เลยตั้งสักทีพระนคร โอ้ตอนนายพูนนี่จากลา โอ้เลยตั้งสักทีพระนคร ตอนนายพูนนี่จากลา